สวัสดีค่ะ จารุวรรณกาบซ้อน นักวิชาการศึกษา สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา สพฐค่ะ ตลอดเวลาจากเดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สพฐได้เชิญชวนนักเรียนในสังกัด ทำกิจกรรมจิตอาสา ถวายพระราชกุศล โครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โครงงานคุณธรรม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ร่วมกันทำดีอย่างมีปัญญา โดยให้นักเรียนรวมกลุ่มประมาณกลุ่มละ สิบ คน มีหลักการเรียนรู้สำคัญคือ การค้นหาปัญหา สืบสาวหาสาเหตุ ตั้งเป้าหมาย หาทางแก้ที่สาเหตุ หรือเรียกอีกอย่างว่า ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค นักเรียนจะได้ออกแบบ คิดวิเคราะห์ ลงมือปฏิบัติจริง ในปัญหาที่อยากแก้ หรือความดีที่อยากทำ ตามสถานการณ์บริบทของนักเรียน โดยดำเนินการไม่น้อยกว่า แปด สัปดาห์ ตลอดระยะเวลาการดำเนินการ มีการทบทวน ปรับปรุง แก้ไข ตั้งแต่การร่างโครงงานคุณธรรม จนกระทั่งสรุปผลการดำเนินงาน และออกแบบการสื่อสาร นำเสนอผลงานตนเอง โครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา เริ่มดำเนินการ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในโรงเรียน หรือชุมชน จำนวนถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ มีผู้ร่วมกิจกรรมถวายพระราชกุศลครั้งนี้ต่อเนื่องอย่างน้อย แปด สัปดาห์ ไม่น้อยกว่า สามหมื่น คน และวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง มีกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา ไปชมกันเลยค่ะ
และในการนี้นายรัฐอิสรา กงวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี นายวิทูลอุดอ่าง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งได้กล่าวรายงาน ต่อท่านประธานในพิธี ในการจัดนิทรรศการแสดงผลงานโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเราสำหรับที่มาของโครงการเนื่องด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม และเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ซึ่งทั้งสองกษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย ทรงมีคุณูปการแก่ราษฎรอย่างหาที่สุดมิได้ ทรงริเริ่มกิจกรรม โครงการความก้าวหน้าในด้านต่างๆ ให้อาณาประชาราษฎร มีความทันสมัยทัดเทียมกับอารยประเทศ มีกินมีใช้ขจัดทุกข์ขจัดภัย ทั้งความไม่รู้ หนังสือความเจ็บป่วย ความยากจน จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเราสำหรับในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งได้เชิญชวนโรงเรียนในสังกัดจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา ซึ่งมีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งได้ดำเนินกิจกรรมโครงงานดังกล่าว มีโครงงานที่เข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบสอง โครงงานจำนวน สิบ โรงเรียน ในการจัดกิจกรรมนิทรรศการในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งได้เป็นคณะกรรมการให้คำแนะนำชี้แนะและจัดเรียงลำดับโครงงานเพื่อจัดส่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไปสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียนผู้บริหารคณะครูและนักเรียนที่สนใจเข้าร่วมโครงการเป็นอย่างดีภายในกิจกรรมมีการจัดนิทรรศการการบรรยายการให้ความรู้และการนำเสนอการจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรมที่โรงเรียนต่างๆที่เป็นเชิงประจักษ์ได้นำมาแสดงผลงานในวันนี้กันอย่างหลากหลายซึ่งทั้งหมด สิบเอ็ด โรงเรียนมีโครงงานเข้าประกวดทั้งหมด ยี่สิบสอง โครงงานโรงเรียนจักรพงศ์บ้านห้วยเทียนโครงงานรองเท้าของหนูควรอยู่ที่ไหนโรงเรียนบ้านโคกมาศปลูกฝังโรงเรียนเราให้สวยด้วยสมุนไพรใกล้ตัวโรงเรียนบ้านนาโคกต้นกล้าจิตอาสาปลูกศรัทธาความดี โรงเรียนบ้านนาดอกคำ จิตอาสาพาสะอาด โรงเรียนบ้านน้ำแคมน้องไหว้พี่เด็กดีไหว้คุณครู โรงเรียนบ้านยาง How to ทิ้งทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอโรงเรียนบ้านเพียสัมภูวิทยา จิตอาสาพัฒนาชุมชนเด็กทุกคนก็ทำได้ โรงเรียนบ้านห้วยตาด ผืนป่าคุณธรรมทำความดีได้เริ่มที่ใจเราโรงเรียนบ้านห้วยอาลัยซื่อสัตย์ด้วยใจห้วยอาลัยซื่อตรง โรงเรียนเมืองเลย มารยาทงามขาวแดงไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ โรงเรียนอนุบาลเชียงคานปทุมมาสงเคราะห์ ร่วมลดละเลิกสร้างขยะวันละนิดปลูกจิตสิ่งแวดล้อม และสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ทำให้ผู้บริหารคณะครูนักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันภายใต้โครงงานปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเราณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง
ในนามของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และครูนักเรียนที่ร่วมดำเนินการโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา ขอถวายคุณงามความดี เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ